มาพบกับนะครับรถกระบะรีโว่4ประตูเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว Mid ปี 2020 ครับคันนี้นะครับ ใส่แม็กมาเลยครับขอบ 18 นะครับเป็นยางตะลุยนะครับนะ TE 37นะครับตัวนี้เป็นตัว Mid นะฮะแล้วก็เครื่อง 2.4 ดีเซลนะครับคันนี้ครับกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับมือจับโครเมียมนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญทำเป็นเบาะหนังนะฮะดำแดงนะครับ มีจอนะมีแมทนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญครับเกียร์ออโต้ด้วยพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันตัวนี้ตัวท็อปหลังคาดำนะครับจากราคารถใหม่อยู่1,200,000 บาทวันนี้ราคาพิเศษกับแฟนเพจเลยนะครับ 779,000 บาทส่วนลด 100,000 บาทเอาไปเลยนะครับโปรนี้นะครับแล้วก็มีแก๊ปหลังของอารานะนะครับ นี่ครับมีกล้องนะครับมือจับโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นแม็กไลเนอร์สวยๆอย่างนี้พร้อมใช้ครับไมล์หลักหมื่นโลนะครับคันนี้นะให้กับแฟนเพจที่อยากได้รถกระบะรีโว่4ประตูออโต้ไปใช้นะครับปี 2020 ชุดแต่งนี้พร้อมหมดนะครับเงินดาวน์ไม่ต้องครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนแล้วสิ่งสำคัญครับมาออกรถที่นี่นะครับการันตีเรื่องคุณภาพรถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเซ็นยาถึงที่ส่งรถถึงบ้านนะครับใช้เงินดาวน์เพียง9 บาทที่นี่ขายของดีของถูกชื่อว่า 99 รถบ้านสุวิทย์ถูกและดี